แหม วันนี้เรา ส เคลียร์สวนได้แบบ อืมโล่งโจ้งจริงๆ
งับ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 อืม
อุ๊ย
ฉันมีตัวนี้ด้วยแหละฉันเอาไปเคลียร์ที่บ้านมาพี่กิต
โอ้ย
ทุก
ผมไม่มี
สวยไหม
คน ๆ
อะไรอะ
เรียนเชิญมาที่สวนของฉัน
อะไร
เพราะว่าตอนนี้สวนของฉันไข่สามารถฟักได้แล้วจ้า ตัวนี้เป็น Rare Summer Egg นะ
ไหน
ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร ฮึบ เฮ้ย ๆๆ
อะไรอะเฮ้ย Queen Bee อะบังดิ
อะ ห ฮะ
อะไรอะไร
อะไรอะ
อุลังอุตัง
ฉันให้อุรังอุตัง
เฮ้ย
น่ารักอะ แต่มันมีอีกตัวหนึ่งนะที่ฉันแบบมีอะ แล้วฉันอยากใช้มันมากเลยอะ
ตัวไหนอะเพื่อน
แหวกแหวกเนย
นี่
เตียว
<gasps> เต่า
เฮ้ย ไอ้ปลา ไอ้ปลามันได้นางนวลเหรอ
แต่จริงๆฉันมีทุกตัวเลยนะฉันจะบอกให้
น่ารักอะ อุ๊ยอันนี้ก็น่ารัก
หรือปลาดาว
ฟลามิ
เนย
พี่
งโก้ก็มี
เนย เนยเนยเนย
ละ
เนยเนย
เนยเนยเนยตัวอย่าบอกเนยเนย
<chuckles> เฮ้ย แล้วของพี่กิตเป็นปลาดาวด้วยอะ แต่ว่า
เป็นโล่เลย
สวนเราอะ สัตว์ โอ้โฮ ปูตัวอย่างใหญ่อะ
แวบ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 
โอ้โฮ แต่สวนเราแบบ
มันวางไม่ได้แล้วว่ะ
สล็อตมันเต็มอะสิ อุ๊ย
เฮ้ย
ไหนๆก็บินมาแล้ว
ราชินีผึ้ง
แหม คือในรอบนี้เนี่ย ด้วยความที่สวนของเรามันเต็มอะเนาะ เราก็เลยจะต้องเคลียร์สัตว์ออกไปนิดหนึ่งอะ เอาตัวไหนออกดี Raccoon ไม่เอา แมงปอก็ยังได้อยู่ ผีเสื้อ มอส อันนี้ <tsk> อุ๊ย
ฉันเอาไอ้นี่ออกดีกว่าฉันเอา Queen Bee ออกดีกว่าเพราะว่ามันมันก็แค่เพิ่มเร่งสถานะเฉยๆแต่มันไม่ทำให้อย่างอื่นติดสถานะไง
เออ
เออ
ราชินีผึ้ง
ใช่
ฉันเก็บดี
นี่ต้องเอา
จริงด้วย
กว่าปุ๊บ
คือมันเป็นการเร่งสัตว์ให้แบบว่า
ฉันเก็บละ
แบบเหมือนลด cooldown อย่างเดียว ฉันก็เก็บ Queen Bee แล้วเหมือนกัน นี่ ลาก่อน Queen Bee เราจะได้เอาสัตว์อื่น ๆ ใส่ไปนะคะทุกคน นี
เย้
่
เย้
อย่านะอย่าเหยียบฉันฉันอยากออกไปอยู่ข้างนอกฉันไม่อยากอุดอู้อยู่ในกระเป๋าของพวกแกอย่างเดียวอย่าเหยียบฉันเลยนะฉันขอละ
อืม ใครบ่นไรอะ ไม่เห็นได้ยินเลย
อืม
ไม่รู้อ่ะไปละ
เออ ปล่อยเต่าดีกว่า อ้าว
โอ้
ฉันจะเอาตัวอันอุรังอุตังไปปล่อยแล้วกันดูฉันอุรังอุตังยักษ์ด้วย
กลับไปปล่อยปลาดาว
แล้วดูเต่าฉันดิ เต่าฉัน ส จมดินไปแล้ว อุ๊ย น่ารักอะ เต่าน่ารักมากเลยอะ
ไปอยู่ในบ้านเลยลูกเย่เย่
ที่ปางถืออะไรอุงลังลุงตัง
อุรังอุตังไง
อุรังอุตัง เอย ถ้าอย่างงั้นเนี่ย อืม แดดกำลังเปรี้ยง ๆ เลย เหงื่อแตกนิดหน่อยแล้ว ฉันนอนอาบแดดดีกว่า ขออนุญาตหลับแป๊บหนึ่งนะ เจอกันทุกคน ถ้าสมมุติว่ามีอะไรมาขายใหม่ ๆ เนี่ยบอกฉันด้วยแล้วกันนะ
นั่นแหละ
ไม่ได้อุ้ยของขาย
ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมอยู่ดี ๆ พวกเรา เอ่อ มาติดคุกแบบนี้ล่ะ แล้วนั่นอะไรอะ ราชินีผึ้งอย่างงั้นเหรอ ปาง พี่กิตเราจะทำยังไงดีอะ พวกเราไม่น่า ไม่น่าเก็บราชินีผึ้งเลยอะ
พวกแกไม่เคยเห็นประโยชน์ของฉัน ก่อนหน้านี้พวกแกอยากได้ฉันก็ตัวสั่นพอมีไอ้พวกสัตว์น้ำพวกนั้นมาแล้วก็แกกลับทิ้งฉันทิ้งทิ้งขว้างๆฉันแบบนี้ฉันจะจัดการแกบ้างไอ้มนุษย์หน้าโง่
อย่า
เฮ้ย
เราเลี้ยงดูแกอย่างดีนะเราให้ผลไม้ที่เราไม่อยากขายเพราะมันถูกกับแกให้แกกินนะ
เราผลไม้เน่าให้กินเอง
จริง
มันก็แค่ผลไม้ที่แกไม่ต้องการมันเท่านั้นแหละ ฉันได้กินแต่มะเขือเทศมะม่วง ผลไม้ที่มันติดสถานะแกไม่เคยให้ฉันเลย เนี่ยนะเนาะเรียกว่าดูแลดีฉันจะจับแกมาให้ลูกๆของ ฉันกินฉันจะเอาเหล็กในของพวกฉันแทงแกให้พรุนไปทั้งตัว
ไม่
อ้า
ไม่เอา
มา
ทำยังไงดีอะ ป๊าพี่กิต
ปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไปโอ้โหข้างใน้นั้นมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ
ปัก master สปริงเกอร์ด้วยอ่
เฮ้ยดูดิเขาเขามีเออมีสปริง
โอ้โ
ะ
เกิลด้วย
ฮเออจริง โอ้โฮ แสดงว่ามันต้องออกมาเป็นลูกใหญ่แน่เลยอะ แล้วอย่างงี้มันจะมีพวก Candy Blossom เปล่า ถ้ามีเราเอากลับสวนเราดีกว่าดีไหม?
เฮ้ยของดีเออกันน่ะ
เออเออดีดีดีเนาะ
หลังจากที่พวกเราโดนจับมา มันไม่ให้อะไรเรากินเลยอะ เพราะว่ามันบอกว่ามัน เราเลี้ยงมันไม่ดีอะ ราชินีผึ้ง ทั้ง ๆ ที่จริง ๆ แล้วเราก็เลี้ยงมันดีจะตาย ทุกผล
เออ
จริง
ที่ฉันมีที่ <tsk> ที่มันไม่แพงอะนะ ฉันก็ให้มันกินหมดอะ มันขึ้นตั้งหลายเปอร์เซ็นต์ แล้วดูสิ มันปลูกผลไม้พวกนั้นล่อเราไว้อะ ฉันว่านะ รอบนี้เนี่ยเราลองมาหา เราลองมาหา Moon Blossom กับ Candy Blossom กันดีกว่าไหม เผื่อมันมีเราจะได้เอากลับสวนเราไง
เฮ้ยแต่มันมีต้นโกโก้โกโก้กับกล้วยเหรอนะอะไรอ่ะ
เฮ้ยฉันเห็นแล้วนะ มันมีต้นนั้นด้วยต้นต้นที่ไม่มีแล้วอะแครอทช็อกโกแลตอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขโมยมันไหม
เอาดิ
อุ๊ยต้นไอ้ดอกนั้นก็มี อยากได้อะ ไป เราหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่า แล้วระหว่างหาทางออกเนี่ย เราจะหาของด้วย บอกเลยนะว่า Moon Blossom
โอ้ชัว
ขโมย
Candy Blossom ต้องเป็นของฉัน <chuckles> ไปเร็ว ๆ ทุกคน อุ๊ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทางท่อเลยอะ
รู้สึกว่า ท่อนี้มันจะออกมาแล้วจะ อุ๊ย ดีนะไม่เจออะ ตอนแรกฉันคิดว่าเราจะเจอกับมันเสียอีกแต่ไม่เจอ
โอ้ เออนึกว่ามันดักดักรอดักรอไม่ใช่
วู้ โอ้โฮ ดูดิ ดูแตงโมดิ แตงโมนี่ลูกย๊าวยาวเนาะ
ไหนแตงโม
โอ้แตงโมใหญ่นี่ไงพี่เนี่ยดูแตงโมยักษ์นี่
อ๋อ มันไม่ใช่แบบ
<laughs>
เออ เนี่ยแตงโม
มันไม่ใช่ริ้วริ้วต้นไม้เหรอโอ้โหแตงโมเนี่ย
ไม่รู้อะแต่สี
ไม่น่า
เอา
มันเหมือนแตงโมเลยอะ
นะ เสียงอะไรตดปุดปุดปุดอยู่นั่นแหละ
มา เสียงอีผึ้งนั่นไง อุ๊ย
โหนี่ไง
ฉันได้รับน้ำจาก
<gasps> โอ้
Master Sprinkler
มาสเตอร์
มิน่าล่ะต้นมะพร้าวนี่ก็คือ ต้นมะพร้าวนี่ก็ใหญ่อยู่นะ แต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นน่ะสิ แสดงว่ามา Master Sprinkler ปลอมเปล่าเนี่ย ไปแล้วทุกคน วู
โอ้
้
โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่น่าจะเป็นข้างในแตงโมเหรอ
เฮ้ย
หรือในรังผึ้งทำไมมันเขียวจัง
มันอยู่นู่นมันอยู่มันอยู่นู่น มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ฮะ เออ จริงด้วย เอ๊ะ พวกมันหายไปไหนนะ
มี
ในคุกนั่น ตอนแรกมันอยู่นี่นา เอ๊ะ หรือว่าจะอยู่ฝั่งนู้น อืม ไม่ใช่หรอกมั้ง อ้าว
เฮ้ยไปไปเปิดปุ่มไปเปิดปุ่ม
มันมองเราไม่เห็น ไปแล้ว ฉันเจอพวกแกแล้ว
เจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วรีบขึ้นข้างบน
เอ่อ
เฮ้ยลุงแซม
ฉันตาย
ว้าย
ฮะ
ฉันตายเพราะอะไรรู้ไหม
จะรอข้างบน
อะไรอ่ะ
ฉันตายเพราะว่าฉันกด
เพราะอะไร
อี กดปุ่ม ไม่เป็นไรเอาใหม่ อืม อย่าให้ข้ามมานะ ฉันมองแกอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตกแล้ว
เอาล่ะ ว้าย มันเห็นฉันแล้ว
กดปุ่มเร็ว
กดปุ่ม
ไปเลยไปจับพี่แจงไว้ไปจับพี่แจงเลย
ไม่ อย่าจับฉัน ช่วยด้วย ฉันกำลังจะขึ้นบันได ฮึบ ฮึบ มันตามขึ้นมา
ลุงแซม
มันตามขึ้นมาติด ๆ อุ๊ย มัน ตามมาได้ยังไงอะ
ไหนลุงแซม
มันบินไงมันบินไงนั่นไงลุงแซมนายบอกไปพักร้อนทำไมมาอยู่นี่อ่ะ
อ๋อนั่นไง ลุง เออลุงแซมพักร้อนหรือเปล่า
ไหนลุงแซมอยู่ไหน
ข้างล่างเราเนี่ย
เออจริงด้วย
นั่นไงข้างล่างอ่ะ <laughs>
เขาขายต้นถั่วด้วยเหรอ ว้าว
โอ้ย ผึ้งอะไรตด ผึ้งตดแตก
ปะ ๆ ๆ ๆ เราไปกันต่อดีกว่า
ท้องมันเสียหรือเปล่า
เราสนใจลุงแซมไม่ได้ตอนนี้
เราว่านะ
ฮึบ
ฉันว่านะพวกเราเอาผลไม้ไม่ดีให้มันกินเยอะไปหน่อยนะมันท้องเสียเลยเนี่ย
เออมันตดตลอดเวลาเลย
เออ
มันน่าเกลียดมากอะ อุ๊ยรังผึ้งนี่มันมีห้องน้ำด้วยเหรอเนี่ย
ห้องน้ำห้องไหน
ไหนดูสิ โอ้
โอ้โห
เฮ้ยใช้ได้อยู่เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ว้าว โอ้โฮ กลิ่นเหม็นมาก
โอ้นี่ไหม้
ดูดิ
เน่าเลยอ่ะนี่
เฮ้ยเราโดดลงไปได้เลยไม่ต้องขุดเหรอ
ฮะ
ไปเลย ต้องขุดพี่กิต เราต้องขุดอยู่ดี
เอา เอา ถึงมันจะ
ฮึบๆ
มันจะจะจะโปร่งใสขนาดนี้ก็ต้องขุดเหรอเนี่ย
ฮึบ ฮึบ
โอ้โห สุดยอด
ใช
ใช่
่
มันน่าจะติดน้ำผึ้งอะน้ำผึ้งมันก็ใส
อืม
ๆ ไง อุ๊ย
เฮ้ย เรามีนี่ด้วยนะ
ใต้ดินเหรอเนี่ ย
Raccoon Prison Run ฮะ
เออ แพ็ค แรคคูนก็ มี
เฮ้ย
Raccoon Prison Run
น่ารักค่ะเดี๋ยวไปเล่นต่อดีกว่าแต่ต้องให้น้องๆคอมเมนต์ก่อนว่าอยากดูหรือเปล่า
เออ น้องๆอยากดูแรคคูนเป็นสั้นรันเปล่า
เออ ถ้าใครอยากดูเราหนี Raccoon ก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเล่นให้ดู ว้าว
เอ้ย แรคคูนมันมันคาบ
ไป เราไปกันต่อดีกว่าทุกคน
cotton candy ด้วยนะ
ใช่เราจะไปแย่ง
น่ารักอ่ะ
Cotton Candy จาก Raccoon ตัวนั้นกัน ฮึบ แต่ตอนเนี้ยหลี หนีราชินีผึ้งให้ได้ก่อน
อืม
ระวังนะ ตรงนี้มันจะมีไอ้ที่มันเป็นใส ๆ ด้วยอะ ใส ๆ นี่น่าจะ
โอ้
เฮ้ย
เดินไม่ได้นะทุกคน
หลอกลวง หลอกลวง อ้าว ปังไปไหนอะ
ฉันเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้
ปึ๊บ
มา ๆ
ปึ๊บ
เอ
ไป
อ เก่ง มาก ๆ โอ้โฮ ดูมะพร้าวดิ มะพร้าวนี่ลูกโตมาก
โอ้โห
ใช้สูตรเปล่าเนี่ยสูตรแบบสปริงเกิลลูกโตผลดกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เดี๋ยวนะ มะพร้าวหรือระเบิด
ฮะ
แยกไม่ออกเหมือนกันนะ
มะมะมะพร้าวแหละ
มะมะพร้าวมะมะพร้าวอะไรมีชนวนด้วยนะ แปลกๆนั่นเนี่ย
ไม่ มันก็อาจจะเป็นแบบ <tsk> คั่วมะพร้าวหรือ
โอ
อ๋
เปล่า ไม่ใช่ช้นวนหรอกมั้ง
จริงว่ะ
อ อย่างนี้นี่เอง
แต่นี่เหมือน
อื้อฮือ ดีนะที่เจอราชินีผึ้งอย่างเดียว
อุ้ย
อ้าว
บอล บอล
อ้า
อ้าว
เอ้า จุ๊บแจงโดนโฉบ
ฉันโดนสะกิด <chuckles>
มีคนโดนโฉบ
นี่ขนาดไม่ได้อยู่ใกล้แล้วนะ
ตรงนี้มันดุมากเลยนะนี่
จริง ฉันไม่รู้ว่า ว่าไอ้กลม ๆ นั่นคืออะไร อาจจะเป็นขี้ผึ้งหรือเปล่า มันอาจ
โอ้โห
ขี้
จะเป็นขี้ผึ้งก็ได้
ก้อนก้อน
ผึ้ง
ก้อนก้อนใหญ่
<chuckles> ไม่สังเกตเหรอ ผึ้งอะมันมีแบบ มันมีขาอยู่สาม
เฮ้ย
คู่เปล่า ไอ้ขาหน้ามันน่ะแต่ว่าก้นมันใหญ่มาก
อ่า
มันแบกยังไงก่อน
โอ้โห เออ ปีกมันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ
ไปแล้ว วู้ฮู้ เออ ปีกมันเล็กนิดเดียวเอง แบกตูดมาได้ไงน่ะ
เพราะว่ามันเป็นราชินีไงจริงๆแล้วราชินีไม่จำเป็นต้องบินนะ
โอ้
บินแค่ตอนออก
แล้วทำอะไรอะ
เฮ้ย
จากรังอย่างเดียวออกไข่อย่าง
เฮ้ย เจอราชินีผึ้ง
อ๋อ
เดียวเลย
ดักอยู่
มาถึงแล้ว ข้างหน้าเนี่ยที่มันดักอยู่เนี่ย น่าจะเป็นราชินีผึ้งนะ
อุ้ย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 
อุ๊ยดูดิ
อาจจะเป็นแค่ผึ้งนะ
จริงด้วย
เขาดักอยู่อะ
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
อื้อฮือ ฉันเพิ่งเคยสังเกตเหล็กในมัน
เฮ้ยมาแล้ว
ว้าย ฉันเจอพวกแกแล้ว อ้า
เฮ้ยเราจะทำยังไงอ่ะ
ย อ้อมเสา
จะต้องหาสวิช
อ้อมเสา Oh my god มันตามติดฉันแบ้บติด
โอ
ๆ เลย มันตามแบบติด ๆ ตามแบบติด ๆ ฉันกด
ไป
ปัง
อุ้ย โดนผึ้งจับ
ฉันกดแล้ว โอ๊ย มันกดไม่ติด
โอ้ my god โอ้
ฉันต้องกลับเข้าไปใหม่
my god
อ้า ย ว้าย ตายแล้ว แป๊บหนึ่ง
ผึ้งฉก
ๆ ๆกดก่อน โอเค กดติดแล้ว ช่วยด้วย กลับมานี่นะนังหนู
โอ้
ให้ฉันกินแกเสียดี
โดนไล่โดนไล่
ๆ แกไปกินน้ำผึ้งสิ มากินอะไรฉันล่ะ ช่วยด้วย
อุ้ย หนีทัน
<chuckles> โอ้
น่ากลัวอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
โอ้โฮ
ไอ้พวกมนุษย์ อุ๊ย มันตดใหญ่เลยอะพี่กิต แล้วไอ้ปางอะ
น่าจะผาย น่าจะแบบลมดี
ฉันกำลังวิ่งอยู่
เออ มาเร็ว ๆ ๆ
เฮ้ย ๆ ๆ โอ้โฮ ไม่รู้ว่ามันขึ้นบันไดได้
<chuckles> มันขึ้นได้สิ มันบินได้ มันก็ต้องขึ้นบันไดได้สิไอ้ปาง
ขึ้นได้ขั้นหนึ่งไง
อืม
โอ้ ฉันเกือบตายเมื่อกี้
ฮึบ อึบ โอเคฮึบ
ไม่มีใครตกใช่ไหมโอ้ย
อย่าตกลงไปนะ ไม่มี ๆโอ้โฮ
ก็ไม่มีนะพี่กิต
นี่อะไรห้องดำ
ในรังผึ้งของเราเนี่ยมันแบบเป็นรังสีเขียว ๆ เนาะ แล้วคือมันเหมือนปราสาทเลยอะ อืม รังผึ้งนี่น่าจะอยู่สบาย
รังของผึ้ง
อืม รังผึ้งมีลิฟต์ด้วย
มรกต
มากดเลย
ไปๆ ๆ เรารีบขึ้นลิฟต์กันดีกว่า
ไป
ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
อืม
ฉันปิ๊งมา
ปิ๊งไปได้ไงอ่ะ
ใช่ อ้าว
ทำไมไม่เลื่อนขึ้นมาของเบียร์พี่
ไม่รู้
วิบวิบวับ เฮ้ย มี cafeteria กับมอลลี่ บาร์รี่ คืออะไรอะ
Cafeteria มันปิดอะสิ Molly Barley นี่น่าจะต้องกินน้ำนะ
อืม
เอ่อ จากประสบการณ์ที่ฉันเคยสั่งสมมากับ map นี้เนี่ย มันก็อาจจะต้องวิ่งไวหน่อย
อืม
อาจจะกล้ามขาโตนิดหนึ่งด้วยการกินน้ำเพิ่มพลัง
โห
ไปทุก
ไป
ดอกยกวู้ฮิว
คนพร้อมนะ
วู้ฮู้
ลุย ยาฮู
เฮ้ย
ว้าย
แต่มันยกแบบ ยก map มาไว้ในนี้เลย
เอือ
เออ แล้วมีคนตายด้วย
ใช่
ทั้งแมป
ฮึบ
โอ้โฮ
ใช่สิ
นี่เหมือนแบบสวนของพี่แจง
ฮึบ
สวนของฉัน สวนพี่กิต สวนเจ๊แป้ง อย่างเงี้ย
ใช่
มาครบมาครบ
นี่แหละคือสวนของพวกเรา วู้
โอ
เฮ้ยทางนั้นคืออะไรอะพี่กิต
รอฉันก่อนนะทุก้คน ฉันกำลังตามไป ฮึบ มีลูกศรเขาให้ขึ้นมาข้างบนด้วยแฮะ
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ทุกคน
อันนี้ อุ๊ย มันจะมีไหมเนี่ย ราชินีผึ้งอะ
Storage Room
ห้องเยี่ยมญาติ น่าจะต้องไปหยิบเก้าอี้จากตรงนี้นะ ถ้าฉันจำไม่ผิดอะ
อ๋อใช่ บันไดบันไดนี่ฉันได้แล้ว
ใช่เลยบันได
เอาบันไดมา เพราะว่าเราจะต้องปีนรังผึ้งขึ้นไปอีก รังผึ้งนี่เหมือนคุกเลยเนาะ เขาทำมาเหมือนแบบคุกเลยอะ
แสดงว่าต้องมีคนโดนหลายคนแน่
กิตวางตรงนี้แหละ
ๆ อะ
อยู่แล้ว
ให้พี่กิตขึ้นมาก่อน
มันมีบันไดอีกฝั่งหนึ่ง ดูบันไดสิเห็นเปล่า? เราต้องเกาะอีกฝั่ง
ทึบ
ใช
หนูอะเล่นบ่อยนะ
่
แต่หนูอะเล็งอีบันไดนี่ไม่เคยได้เลยจะบอกให้
อะไร
โอ้ ว้าว
แล้วนี่พัดลมอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
เย็นๆเฉยๆหรือระบายอากาศ
มันไม่เย็น <chuckles>
มันปล่อยนี่หรือเปล่า สปอร์ของพวกพืชผักผลไม้ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดอกไม้ใส่เราอะผึ้งมันจะได้แบบได้กลิ่น
อืม
กินกินตุ
อุ๊ย อืม ปกติฉันก็ตุอยู่แล้วนะ นี่ไม่ได้อาบน้ำเลยนะเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย หนีผึ้งทั้งวันไง
ฮึบ ไปยังไงอะ ฮึบ โอเค
อุ๊ยเกือบเมื่อ
หรือ
ไปเร็ว
กี้เหลือนะ
ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ราชินีผึ้ง
ทุกคน
มันคือแมลงวันปลอมตัวมา
เฮ้ย
จ๊ะ <chuckles>
มี มีขายด้วยโกเหรอ
ได้เหรอฉันเห็นเหล็กในมันอยู่นะ แมลงวันคอสเพลย์อะ
เป็น แมลงวันคอสเพลย์เป็นผึ้ง แล้วก็ใส่เหล็กในปลอม
เฮ้ย เธอลองโดนไปต่อยดูไหมอะ แต่ฉันโดนต่อยมาแล้วรอบหนึ่งนะ
<chuckles> ฉันโดนไปสองสาม รอบแล้ว
อืม น่าจะของแท้อยู่อะ
วับ
โอเค
ไป
ไป เราไปต่อ
โอเค
มุดท่อเข้าไปอีก ชีวิตเราเนี่ยอยู่แต่ในท่อเนาะเราไม่เคยได้ไปไหนเลยอะ
ท่อนี้ อุ๊ยไม่
ท่อแตงโม
ว้าเฮ้ยระวังไม่มีอะไรด้วย
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
อะไรอะ
ปูปู
ว้า ย
ไม่ต้องเดิน
วู้ฮู้ ฉันไม่เดินแล้ว
อุ้ยตอน
อ้าวร่วง
พี่กิตไปไหนอะ?
ร่วง ร่วง ร่วงร่วงนิดหนึ่ง
กิจเริ่มใหม่เพราะว่าพี่กิจโดนปูหนีบ
โอเค
<chuckles> โดนปูหนีบ
พี่กิต ฮะ ในรังผึ้งมันมีปูด้วยเหรอ?
เมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนเป็นปูที่เราเลี้ยงฟูมฟักมันเป็นแพทใหม่อะนะอยู่ตรงผนังอะมันต้องเอาหัวปูมาวางไว้แน่เลย
มันมันมันไม่ใช่กระ ต กระบองเพชรเหรอ?
ไม่ใช่
อืม
โอเค
ปะ ๆ เรามากันต่อดีกว่า ข้างหน้าเนี่ยคิดว่ามันก็คงจะเป็นทางออกแล้วนะ นี่เราอยู่ในนี้มาสักพักแล้วนะ นานมากแล้วล่ะ
โอ้ my god ไปเลย
เอาล่ะทุกคนลุย
โดด จ้วบ
เฮ้ยแล้วทำไมฉันลงอะทำไมพวกคนขึ้นทำไมฉันลง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้แล้ว ๆ โอ้ย
ฉันก็ว่าทำไมฉันโดดทุกคนโดดขึ้นฉันลงลงลง
ลมค่อย ๆพัด
อ๋อมันไม่ได้สูงมาก
<chuckles> อุ๊ย ราชินีผึ้งนี่นา
อะฮะ
ฉันได้ปล่อยกลิ่นของพวกดอกไม้ใส่ตัวพวกมันแล้วฉันบอกเลยนะว่ารอบนี้ฉันจะเอาพวกมันมาทอดกินเสีย
มันถืออะไรอะ?
เป็นอาหารของลูก
อุ้ย
ๆ ฉันเสียดี ๆ
ราชินีผึ้งถือ
มันต้องฟาดเราแน่เลย
<laughs>
ถือกระทะ
อะ กระทะ
พับจี
มันจะทำเราจริงๆเหรอ
มันจะทอดเราอะสิ ฉันว่านะ แล้วปกติเราก็ไม่เคยกินมันนะ
ไป
ทำไมรอบนี้มันมากินเราอะ
เฮ้ย
ไปทุกคน สู้ ฉันเจอแกแล้ว
โอ้ยก็ไปกินปลาสิ
สู้มัน
นางเด็กพวกนี้ มานี่เลยนะ
อ้า
อ้าย
ต้องเอา
มันจะเอาเราไปลงกระทะแล้วค่ะ ช่วยด้วยมาลงกระทะฉันดี
เอาฟูซูก้ายิง
ๆ ไม่ หยิบปืนก่อน ปืนใหญ่มา ยิง อึส อิส
อุ้ยมันเป็นปืนน้ำผึ้งทุกคน
อึ ใช่ เป็นไงล่ะ เจอน้ำผึ้งที่พวกแกทำอะ แกรู้สึกยังไงบ้าง หือ หือ นาง
นี่แน่
นางราชินีผึ้ง
นี่แน่ รอพี่กิต
Raccoon คือ คือมันน่ะมาเปรียบเทียบกับ Raccoon ได้ยังไงอะ Raccoon มัน มันขโมยผลเพื่อนได้ไง ฉัน ฉันชอบอะ มันไปก๊อบผล ผลคนอื่นมาอะ
อ๋อ ชอบตรงขโมยของเพื่อน
ใช่ <chuckles>
อุ้ยตรงนี้คืออะไรให้เราสไลด์ดื้นแน่เลยทุกคน
เออน่าจะสไลด์ออกเปล่า?
อะโดดเลยปางโดด โดด
ไปวู้ฮู้
ซวบ โอ๊ย
ไปแล้
หมุนเตรี้ยวหมุน
อุ้ยแรง
ว
เตรี้ยว
แรง
ยาฮู
เอ้ย
โอ้โฮ มีโดดให้ด้วย
ฉันบอกเลยนะว่าไอ้ Raccoon เนี่ยโดนฉันแน่ รอบหน้าเจอกัน
อืม
ไป โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
งวบ
เฮ้ย ข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นทางออกแล้วล่ะนะ คงไม่มี
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยจริง
อะไรแล้วมั้งเพราะว่า
ทางออก Exit Exit
ฮะ เออ จริงด้วย ไป นี่
ง่ายๆ easy เอ
อ้าว
อะไรอะ
อระวังเลเซอร์ด้ว
ว้ายระวังเลเซอร์
ซ้อมเลเซอร์เมื่อวาน
ย
โอวาบ
ว้า
Oh my god Oh my god
ว โอ้โฮ เกือบไปแล้ว อยู่มุมไว้ ปางอยู่มุมไว้ อยู่มุม อยู่มุมเออ
ตรึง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 
ฉันพยายามอยู่มุมไว้ ฮึบ อื้อฮือ
โอ
อุ๊ย
้
รอด ๆอยู่มุมไว้มีสิทธิ์รอดเสมอเกือบเหมือนกันแต่
เกือบไม่รอดอ่ะ โอเค
โอ๊ย
ก็
โดน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ทางนี้มาตามมาตามมาตามมา
ว้าย โอเคๆ เห็นแล้ว ๆ ๆโอ๊ย
โอ้โฮ ผม
ดีนะว่าลมมันแรงอะ
โอ้โฮ โดนแค่ปลายนิดเดียวหล่นลงมาเลย ตาย
โอ้พี่กิตตายอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่กิต เรารอพี่กิตได้เสมอ
อยากให้ข้างในนี้มันเป็นสีเหลืองมากกว่าให้มันเป็นรังผึ้งมากกว่า
อื้อฮือ เออ มันเป็นสีเขียวนะ
มันน่าจะชอบกินแตงโมหรือเปล่า
อืม อาจจะเป็นแบบว่าเกสรหรือเปล่า
ผึ้ง ผึ้งแตงโม
เปล่า
ผลไม้โปรดของเจ้าผึ้งคือแตงโมแน่ๆเลยต่อไปฉันคงจะต้องให้มันกินแตงโมแล้วล่ะ
เออ มา ๆ ๆ ๆ
โอ้โห
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
นี่พี่ถือมาด้วยพี่ถือมาด้วย
วู้ เอ๊ะ โอ้โฮ เดี๋ยวนะ
<gasps>
ไอ้ผึ้งนั่นมันอัปเกรดมากเลยอะ
นั่นมัน
นั่นมันหุ่นยนต์ผึ้งเหรอ?
เออ
โอ้ my god หุ่นยนต์ผึ้ง
ถ้าตัวฉันจับพวกแกไม่ได้ล่ะก็ แกเจอนี่หน่อยเป็นยังไงล่ะฮะ นังคนสวน <laughs> ไม่
โหขี่เหรอขี่เหรอ
ฉันไม่ยอมหรอก
ฉันจะไม่ยอมแกแน่นอน
ระเบิดผลไม้ลุยลุย
อุ๊ย ยิงแขนมัน ฉันยิงแขนมันว้าย
เอาแขนขวาก่อน
ว้าย
อู้อู้
ยิงแขนมัน กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ my gosh
แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ระเบิดไปเสีย ไอ้ผึ้งตัวนี้ หือ มันเหิมเกริม ฉันบอกเลยนะว่า
นี่แน่โดนไปเลยข้างหนึ่ง
ฉันว้ายอุ๊ย เจ็บๆ
โอ้
ๆๆ
โห
ๆ มันปล่อยพลังเหล็กในใส่เราอะ
เอาแขนเอาแขนขวาก่อน
มันยิงปืนใส่เราด้วยนี่โดนสิ
เออจริง
ทำลายแขนมันได้นะเอาทีละแขน
ฉันจะจับลูกแกไปตุ๋น ไอ้พวกผึ้งทั้งหลายนั่นน่ะ ตัวต่อด้วย
นี่แน่
อือ ฉันจะเลิกใช้พวกมัน แกทำอย่างงั้นกับฉันไม่ได้
โอ้โห
อา ฉันไม่ยอมนะ
มันสิ้นแล้วทุกคนเดี๋ยวยังไงถ้าจะขอหยิบผักตรงนี้ไปด้วยแล้วกันนะ
อืม <sighs> เอาจริง ๆ อะ ฉันคิดว่าราชินีผึ้งอะมันก็ดีนะ แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเราหรือเปล่าที่เราอยากแต่งสวนเป็นแบบ <tsk> Summer อะไรอย่างเงี้ย ฉันอยากได้ปลา
อ่า
แต่ฉันก็ไม่ได้ทิ้งมันเสียหน่อย ไม่ได้เอามันไปขายสักนิดหนึ่งนี่นา เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันน่ะค่อยเอามันมาใช้ทีหลังแล้วกัน
เก็บไว้หมด
ตอนนี้ให้มันไปสงบสติอารมณ์ก่อน
อืม
โอ้โฮ แค่เปลี่ยนตัวแค่นี้ถึงกับคลั่งเลยเหรอ
คือรถจ้า
ไป ขึ้นรถกลับสวนของเราดีกว่า
ออกมาจากที่นี่ดีกว่า
อืม ไม่ไหวแล้ว
ไปเล่นเกมต่อดีกว่า
อืม เหนื่อยเหลือเกิน ไปค่ะทุกคน เราจะหาทางออกจากที่นี่นะคะ
อะ
ไป
เออ
<laughs>
ขึ้นฮอกลับบ้านแล้ว
มีฮอรอรับกลับสวนแล้ว
ไป
ไปกันเร็วชาวสวนทุกคน
กลับดีกว่า
กลับสวนกัน ขอบคุณนะคะ ไป ทุกคนขึ้น ขึ้นฮอมา
บ๊ายบาย
บายบายคนธรรมดาชาวสวนจะกลับบ้านแล้วฉันคือซุปเปอร์เกษตรกร
เออ ลาก่อนฮ่า
ยายา
ๆ ฉันหนีได้